สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮาก็มาจอบป่าคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ต้นไม้คือเก่านี่แหละครับ มื้อนี้เว้าอีสานเนาะเว้าอีสานดีกว่าครับ จังบ่กระแดะปาก เอาครับ มื้อนี้เฮาก็มาจอบป่าคือเก่าแล้วครับป่าร่อง มันก็หลายอยู่ครับแต่มันตัวน้อยหลายครับ มื้อนี้ก็ได้ สามสี่ตัวแล้วครับตัวน้อย ก็ได้ทอดนะครับปลา ตัวใหญ่มันยิงบ่ถึกเนาะ ตัวใหญ่แล้วเฮายิงบ่ถึก ฝีมือมัน ยิงถึกแน่บ่ถึกแน่ล่ะครับ นี่มัน ปลาคาร์ฟมันก็ตัวใหญ่เลยครับ ปลาคาร์ฟคลองนี่ร้อยครับกับปลาคาร์ฟร้อยปลานิลมันก็ต้องร้อยครับแต่ว่ามันสิล่องลึกหน่อยนึงครับ ฝนมันตกนะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับฝนตก ฝนตก ว่านนี่ก็ตกตกสองสามมื้อแล้ว ฝนตกมันก็เลยปลามันก็เลยน้ำมันเลยขุ่นเนาะล่องลึกจักหน่อยเดี๋ยวค่อยเห็น บรรยากาศยามแลงครับ เจ้าเกี่ยวเขาอะ กี่คือเจ้าเกี่ยวเขาอะ หน้าอยู่นี่นี่ครับข้างๆนี้ก็เจ้าเกี่ยวเขาบรรยากาศนกลงกิน เขาเต็มบรรยากาศดีครับวันนี้ลมพัดดีครับ ลมหนาวเริ่มพัดมาแล้วครับ ตัวน้อยหลายครับ หลายครับครับตัวน้อยลอยไปลอยมาเต็มอยู่ ไม่ได้ตัวซ้ำข้อมือนี่แหละครับข้อมือนิดหน่อยพอได้ทอดครับ เอาครับ รุ่นน้ำกันครับ ไปรุ่นน้ำกันนะครับ ไปครับ เอาครับ เขาก็มีแต้มที่สวยมาอีกแล้วครับ นี่แหละครับ แต้มที่สวยเนาะ นี่ พอได้เลยครับ นี่ครับ แต้มที่สวยแล้วครับ ปลานิลคล้องครับมันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับตัวผู้ครับแต่ว่าตัวน้อยครับหางแดงข้าง ข้างสีชมพูเลยครับนี่ครับ แต่ว่ามันตัวน้อยครับ โอ้ เขามาก็บ่ได้เอาถุงมานำครับถุงใส่ปลา ถุงใส่ปลาอยู่รถข้างนอกพุ่นน่ะขี้ข้านย่างไปเอาครับ มาใส่ถุง ขากล้องนี่แหละครับ เอาครับนี่ครับ ที่สวยนะครับ มาเรื่อยๆนะครับนะครับ พอได้ทอดครับ หาปลาไปทอดกินกับส้มตำตอนเที่ยงนี่แหละครับ เอาครับ รุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆครับ อ่ามาครับมาครับมาเบิ่งกัน ตัวนี้สิใหญ่ส่ำใดครับ เฮ้ยปลาทอดมาอีกแล้วครับปลาทอด เลยปลาทอดครับ ปลาทอดนะครับ ครับมื้อนี้เลยตัดปลาทอดครับมื้อนี้ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ โอ้ยบ่หลุดบ่หลุดบ่หลุดใส่หัวเลยครับตัวนี้ เอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้เอาแตะปลาทอดแล้วครับมื้อนี้ โอ้ย ปลาใหญ่คือสิบ่ได้หรอกครับมื้อนี้ นี่นะครับ ปลาทอดครับปลาทอด ปลาทอดมาแล้วปลาทอด เอาข้างเลยทะลุนี่เลยครับ เอาครับปลาทอดเอา เก็บไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยครับ เผื่อมีปลาใหญ่มากเนาะครับเนาะ อ๋อเป่าไปเรื่อยครับ ได้ทอดกินกับตำฮงตอนเที่ยงอีกก็ดีแล้วกันครับ ปลาก็ ล่องอยู่ครับแต่ว่าหนึ่ง น้ำขุ่นเนาะครับ น้ำขุ่นแล้วมันก็มองปลามันใหญ่บ่เห็นเนาะปลาใหญ่มันก็สิ ลอยเลิกจักหน่อยเนาะปลาใหญ่เนาะ อ๋อ เก็บไปเรื่อยครับ นี่ครับ ปลาใหญ่ของวันนี้ครับเราเพิ่งได้ปลาใหญ่นะครับ นี่ครับ พบครับเจอปลาใหญ่พอดีครับ ไหม คลองสกัดสี่สิบนะครับตรงนี้ น้ำไหลหน่อยหนึ่งมาค่ำๆครับพอได้ตัวครับ เจอสองตัวยิงไปตัวหนึ่งนี่ครับได้ตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ หมานครับ นี่ครับ พอได้กับข้าวนะครับ นี่นะครับ ผลงานวันนี้นะครับหนังสติ๊กนะครับ นี่ผลงานหนังสติ๊กก็ได้ประมาณนี้ครับวันนี้ งานครับ ยั่วเลยครับตัวสวยๆก็ได้อยู่นะครับ ใหญ่ๆก็สามสี่ตัวนะครับ นอกนั้นก็เป็นปลาทอดหมดเลยนะครับ ผลงานหนังสติ๊กเรานะครับ ลอกติดแขนนะครับนี่ครับ เป็นลูกดอกนะฮะ นี่ครับลูกดอกนี้ครับ เนี่ยครับ หนังสติ๊กครับ หนังสติ๊กเรา หนังสติ๊กล้วนนะครับวันนี้ นี่เลยนะครับ หมานเหมือนเดิมครับ ได้เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็ได้พอกินนะครับนี่ครับ ยั่วๆเลยนะครับมีหนังสติ๊กไม่อดตายครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามคลองก็ มีปลากินแล้วนะครับ นี่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ